สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q&A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงมะเร็งในระบบทางเดินอาหารอีกชนิด ที่ร้ายแรงและมีอัตราการรอดชีวิตต่ำ หากตรวจพบช้า นั่นคือมะเร็งหลอดอาหาร Esophageal Cancer ซึ่งเป็นโรคที่มีความสัมพันธ์อย่างมากกับพฤติกรรมการกินและการดื่มที่ไม่เหมาะสม คำถามสำคัญวันนี้คือ มะเร็งหลอดอาหารเกิดจากอะไร และอาการเตือนที่ชัดเจนที่สุดที่คนส่วนใหญ่ควรสังเกตมีอะไรบ้าง การตระหนักถึงอาการกลืนลำบากตั้งแต่วันนี้ คือก้าวสำคัญในการป้องกันและตรวจพบโรคนี้ได้ทันเวลาครับ ส่วนที่ หนึ่ง สาเหตุและพฤติกรรมหลักที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งหลอดอาหารส่วนใหญ่แบ่งได้เป็น สอง ชนิดหลัก ซึ่งมีสาเหตุแตกต่างกัน มะเร็งชนิด Squamous cell carcinoma พบบ่อยในไทย มักเกิดที่ส่วนบนและกลางของหลอดอาหาร สาเหตุหลักคือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่อย่างหนัก ซึ่งจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุหลอดอาหารเรื้อรัง พฤติกรรมการกิน การดื่มเครื่องดื่มร้อนจัดเกินไป หรือการกินอาหารที่มีสารไนโตรซามีน เช่น อาหารหมักดอง ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ มะเร็งชนิดอะดีโนคาร์ซิโนมาพบบ่อยในตะวันตก มักเกิดที่ส่วนล่างของหลอดอาหารใกล้กระเพาะอาหาร สาเหตุหลักคือ ภาวะกรดไหลย้อนเรื้อรังที่ไม่ได้รับการรักษา กรดที่ไหลย้อนขึ้นมาทำลายเยื่อบุหลอดอาหารซ้ำๆนำไปสู่ภาวะ Barrett's esophagus ซึ่งเป็นภาวะก่อนมะเร็ง ส่วนที่ สอง สัญญาณเตือนที่ต้องรีบพบแพทย์ทันที มะเร็งหลอดอาหารมักไม่แสดงอาการในระยะเริ่มต้น แต่เมื่อเริ่มมีอาการแล้วมักเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความรุนแรง อาการกลืนลำบาก dysphagia และกลืนเจ็บ นี่คืออาการบ่งชี้ที่สำคัญที่สุด มักจะเริ่มต้นจากการกลืนอาหารชิ้นใหญ่ได้ลำบาก จากนั้นจะกลืนอาหารอ่อนหรือน้ำได้ลำบากตามมา ซึ่งเกิดจากการที่ก้อนมะเร็งโตขึ้น และปิดกั้นทางเดินอาหาร น้ำหนักลดลงอย่างมากโดยไม่ทราบสาเหตุ เกิดจากการที่ผู้ป่วยรับประทานอาหารได้น้อยลง เนื่องจากกลืนลำบาก หรือเนื่องจากเซลล์มะเร็งดึงพลังงานไปใช้ เจ็บหน้าอกหรือแสบร้อนกลางอกเรื้อรัง อาการเจ็บหน้าอกอาจเกิดจากก้อนมะเร็ง หรืออาการแสบร้อนกลางอกที่คล้ายกรดไหลย้อนเรื้อรัง ไข้เรื้อรังหรือสำลักอาหาร หากมะเร็งโตจนไปเบียดหลอดลม หรืออาหารและน้ำไหลย้อนจากหลอดอาหารเข้าสู่ปอด ส่วนที่ สาม แนวทางการป้องกันและการตรวจวินิจฉัย หยุดบุหรี่และงดแอลกอฮอล์ เป็นการลดความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหารชนิด Squamous cell carcinoma ที่มีประสิทธิภาพที่สุด จัดการภาวะกรดไหลย้อนเรื้อรัง ผู้ป่วย จี อี อาร์ ดี ควรได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยยาลดกรด และการปรับพฤติกรรม เช่น ไม่รับประทานอาหารก่อนนอน สองถึงสาม ชั่วโมง และยกหัวเตียงให้สูง เพื่อป้องกันภาวะ Barrett's esophagus การหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มร้อนจัด ควรปล่อยให้เครื่องดื่มร้อนเย็นลงก่อนบริโภค เพื่อป้องกันการทำลายเยื่อบุหลอดอาหารจากการบาดเจ็บจากความร้อน การส่องกล้องตรวจ endoscopy ข้อแนะนำ หากมีอาการกลืนลำบาก หรือมีอาการกรดไหลย้อนมานานกว่า ห้า ปี ควรปรึกษาแพทย์เพื่อทำการส่องกล้องตรวจหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร ซึ่งสามารถตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มต้น หรือภาวะก่อนมะเร็งได้ เช่น ภาวะ Barrett's esophagus สรุปและ Take away เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับมะเร็งหลอดอาหาร สาเหตุหลักคือ การสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์ และกรดไหลย้อนเรื้อรัง สัญญาณเตือนที่ต้องรีบพบแพทย์คือ อาการกลืนลำบากที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ การป้องกันและการตรวจคัดกรองทำได้ด้วยการหยุดพฤติกรรมเสี่ยง และการส่องกล้องตรวจหากมีอาการน่าสงสัย ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์ และคุณมีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q&A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณมีอาการกลืนลำบากแม้แต่น้ำ ควรรีบไปพบแพทย์เฉพาะทางด้านระบบทางเดินอาหาร เพื่อรับการตรวจส่องกล้องทันทีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ